นะครับเลี้ยวจะมีอาการเหวี่ยงนะครับผม ตอนนี้เราจูนเสร็จแล้วนะครับผมผมได้ทำการจูนมาแล้วนะเรื่องเลี้ยว ตอบสนองไวมากนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมมิสเตอร์พีอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาจูนรถแจกนะครับผมก็มีเวลาจำกัดในการดาวน์โหลดนะครับผมวันนี้เราจะมาจูนเจ้า ซี แปด ตำรวจคันนี้นะครับผมนี่เป็นไง มาเดี๋ยวมาดูนะครับก่อนอื่นสมรรถนะแบบเดิมๆเลยนะที่ยังไม่ได้ปรับแต่ง handling อะไรเลยนะครับไปเราไปดูกันว่ามันเลี้ยวยากหรือขับดีไหมนะครับผม นะครับเลี้ยวจะมีอาการเหวี่ยงนะครับผม เลี้ยวแข็งมากนะครับสะบัดนะครับผม นะครับ นี่คือของเดิมๆนะย้ำว่าเดิมๆ โหเลี้ยวยากมาก นะครับ มาเดี๋ยวผมจะทำการจูนนะครับเดี๋ยวไปดูอันที่ผมจูนเสร็จแล้วแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันว่าจูนเสร็จแล้วเป็นยังไงแล้วจะขับขี่ในเมืองกันนะครับผมไป
Two thousand years later.
โอเคครับตอนนี้เราจูนเสร็จแล้วนะครับผมผมได้ทำการจูนมาแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะมาวิ่งกันเลยนะกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปวิ่งในเมืองให้ดูด้วยนะครับผมไป นี่เราเสกมาแล้วนะครับ เรื่องเลี้ยว ตอบสนองไวมากนะครับผมเลี้ยวไว นะครับ คล่องมือขึ้นกว่าเดิมนะครับเยอะเลย เบรก ก็ไม่แย่นะถอยหลังออกตัว เดี๋ยวตามมือเลยเห็นปะ ไปเดี๋ยวเราจะนะครับ วาร์ป เข้าในเมืองดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปขับขี่ในเมืองกันนะครับ ไซเรนใช้ได้ปกตินะครับผมเราต้องบอกท่านผู้ชมเข้าใจนิดนึงนะครับผม มา ค่อยๆลงครับค่อยๆลง มาแล้วครับไป เลี้ยวโค้งอืมก็โอเคนะผมว่าเลี้ยวโค้งไม่มีแบบ เหวี่ยงมากนะครับ ไม่สะบัดเลย นะครับ อันนี้เลี้ยวโค้งไม่แตะเบรกนะครับผมนี่คือเลี้ยวโค้งแบบไม่แตะเบรกนะแตะเบรกนิดนึง อ๋อ drift ได้อยู่ อันลองเลี้ยวโค้งแบบไม่แตะเบรกนะ โอ้ได้นะครับเลี้ยวโค้งแบบไม่แตะเบรกนี่ก็คือแบบหนึบเลยอ่าเดี๋ยวลองไปขับดูอีกที เลี้ยวโค้งแบบไม่แตะเบรก ลองสังเกตไฟท้ายดูนะครับอันนี้คือเบรกนะแล้วเลี้ยว ลองเลี้ยวโค้งแบบไม่แตะเบรกดู โอ้ยก็ยังแบบ คุมได้อยู่นะอันนี้แตะเบรกไปทีนึง นี่เลี้ยวแบบไม่แตะเบรกนะครับ โอ้ก็ถือว่ายังคมอยู่นะครับถ้าแตะเบรกช่วยนี่คือแบบคมมากเลย อันนี้คือเลี้ยวแบบบุ๊บวับเลย โอ้ยต้องแตะเบรกนิดนึง เลี้ยวโค้งแบบไม่แตะนะครับ ก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ อ่าก็ยังโอเคนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่ฝีมือการขับขี่ของแบบของท่านผู้ชมด้วยนะครับบางท่านอ่า skill การขับรถแบบ อย่างเทพเลยนะ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับสนใจอยากจะให้ผมนะครับจูนรถนะครับในราคาถูกๆนะครับผมก็คันละหนึ่งร้อยนะครับ อ่าก็สนใจทักเข้ามาใน Discord ได้เลยนะครับผมลิงก์ Discord จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกระแทกขึ้นมา โอ้ไต่ขอบง่ายมาก อืม ลองมาเหินกันครับผมเดี๋ยวลองดูที่ว่าจะเหินได้ไหม เฮ้ยได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะจูนรถนะครับผมปรับแต่ง handling นะครับแล้วก็อยากจะได้รถแจกฟรีนะครับอ่าขออภัย handling แจกฟรีนะครับก็ติดตามผมทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีอ่าอะไรใหม่ๆนะครับมาจูนแจกเรื่อยๆนะครับผมก็วันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ